มังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขิณาปะทักขิณานิกัตตวานรพันตเท ปะทักขิเน โต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวันทโน เอ วังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิโภคะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ตติสุนัขทัตตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานรพันต เท ปะทักขิเน
ครับสาธุ
สา ธุสาธุสา ธุ
ขออนุญาตเปิดทางนะครับเดี๋ยวพ่อ ขออนุญาตญาติโยมเปิดทางนะครับ
ว่าจำได้บ่ได้
เดี๋ยวตรงนี้
สาธุ ห่วยคือหักองค์เดียวจะได้
เชิญญาติโยมประชาชนทุกท่านเข้ามาร่วมกันยกหันหน้ามาทางนี้
ไปบ่ทัน
ขยับเข้ามา เวลาเททองหลวงพ่อเททองจะสวดชยันโตพร้อมกันนะโยมหันมาทางนี้เข้ามา
ตัวเปล่าด้วยนะครับผมนะ
จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมณีโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออ อายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ เดี๋ยวกราบพระพร้อมกันนะ ยอมอยู่ที่เดิมกราบพระพร้อมกันนะครับ
สาธุ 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 สา
ธุ
ขออนุญาตโยมไม่ต้องนั่งนะครับ ไม่ต้องกราบด้วยนะ นำใส่พานแล้วออกซ้ายขวากลับนั่งที่เดิมเลยครับ
สาธุ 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 สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ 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 สา
โยมช่วยกันสาธุเสียงดังๆหน่อยโยม
สาธุ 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 สา
ไม่ต้องนั่งได้ไหมโยม ไม่ต้องนั่งนะครับ ไม่ต้องนั่งเลย ไม่ต้องนั่งเลยครับ
สา
ไม่ต้องนั่งโยม ไม่ต้องนั่ง
สาธุ สาธุ
เอาใส่พานแล้วก็กลับที่เดิมเลย ไม่ต้องนั่งครับ
สาธุ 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 สา
ธุ สาธุ สาธุ ไม่ต้องนั่งนะยาย ไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่ง
สาธุ สาธุ สา
ทุเรียนเตรียมไว้เลยเด้อ ใส่ถุงไว้
สา
หลวงพ่อ บัดตามสิออกเนาะ
สาธุ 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 สาธุ
หมดหรือยัง
สาธุ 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 สาธุ